ยามเช้านะครับ ก็มาส่งงานเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับที่นี่คลองแปดนะครับผม เมื่อวานนี้เข้าหมายประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ก็มานอนค้างหนึ่งคืนนะครับผม กับหมายสวยๆนะครับ นี่นะครับ ก็สนใจเหยื่อที่บ่อมีขายนะครับบ่อของแปดนะครับผม หน้าบ่อมีจำหน่ายนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับ ราคาคันเบ็ดก็คันละหกสิบบาทสองคันหนึ่งร้อยบาทครับปลาออกได้หมดครับผม เดี๋ยวมาชมปลากันนะครับ เดี๋ยวมาชมปลากันครับ พอได้ตึงมืออยู่ครับ โอ้ย นี่นะครับผลงานเหยื่อฝุ่นครับ นี่ครับผลงานเหยื่อฝุ่น เหยื่อหน้าบ่อมีจำหน่ายนะครับ ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ นี่ครับผลงานเหยื่อฝุ่นครับสนใจติดต่อ เหยื่อได้ที่หน้าบ่อนะครับผมบ่อดินคลองแปดครับ ฝากติดตามนะครับผมเหยื่อฝุ่นนักล่าครับขอบคุณครับ